ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเอ้ยก้อย
น้องไหวยัง
ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ จะก้อยเด้อพี่น้อง เปิดน้ำปลาร้ามา น้ำปลาแดกนิดนึงพี่น้องสูตรพี่อ้วน แล้วก็ ผงนัวพี่น้องผงนัว ผงนัวแล้วทีนี้ก่อน เอาพริกป่นสักหน่อยพี่น้อง พริกป่น เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดหลายๆพี่น้อง ใส่พริกป่นนิดเดียว ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วสักหน่อยพี่น้อง ข้าวคั่วแล้วน้ำปลาแดกลงไปนะครับ ขางเคียงกับเมียนหัวหอมสะระแหน่พี่น้อง หัวหอมหัวเทียม ลูกโดดพี่น้องใส่ลงไป ก้อยก้อยก้อยไข่มดแดงพี่น้องสุดพี่อ้วน โอ้ คนเลยพี่น้องเลย โอ้หอมน้ำปลาแดกพี่น้อง อือโถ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  น่าทานไหมจ๊ะ ซับซ่าพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเลย อาดไข่ไหมซับซ่า เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำพี่อ้วน ก้อยไข่มดแดงเด้อพี่น้องเลย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมีผักมี โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยผักกาด มะเขือแซ่บๆน้ำพี่อ้วนเด้อ ก้อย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  สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาเด้อพี่น้องเด้อก้อยไข่มดแดงแซ่บๆน้ำพี่อ้วน มามามา โอ้ยก้อยไข่มดแดงพี่น้องมีผักหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อมาคำแดงแข่งมัน อืมประกาศพี่น้อง กัด อืม น้องเลย เด้อพี่น้องเด้อกินก้อยไข่มดแดงน้ำพี่อ้วน แซ่บ อืม แซ่บโดดพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเลย ตัว หอมน้ำปลาร้าพี่น้องน้อยหนึ่งแซ่บ อาหารชั้นสูงพี่น้องวันนี้อาหารชั้นสูง แต่ไข่มดแดงพี่น้อง จานบักใหญ่เลย โอ้แซ่บๆพี่น้องเลย อืม โอ้แซ่บพี่น้องเลย แซ่บแซ่บแซ่บ อืมบอกหลายเลยพี่น้อง อาหารชั้นสูง อืม พี่น้องเลย อืม ห่อไข่มดแดงพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย แซ่บคักอืม เออสุดยอด ห่อเลยพี่น้องโอ้โถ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  แซ่บขนาดพี่น้อง อืม เยี่ยม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืม ข้าง โอ้สุดยอด เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไปกินต่อนะครับเนาะมัน เวลามันจะเลยพี่น้องเอ้ยลาครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยลำดำเลยกัน